เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันอีกแล้วครับคันนี้ Honda Accord ปี เก้าเจ็ด นะครับ Honda Accord ขายเพียง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเล่มเอกสารชุดโอนครบ เครื่อง วีเทค นะครับ เกียร์ออโต้เป็นสีน้ำตาลครับ สวยเงางามมากเลย ภายในก็สภาพดี แอร์เย็น เครื่องเสียงใช้ได้ ช่วงล่างดี ขับทางไกลสบายๆ ยางดอกหนาๆเลยนะครับ ใช้ได้อีกยาวๆ รีวิวดูกันรอบๆคันครับ เจาะที่โป่งแก้มมาให้ด้วยครับ หล่อๆเลย ท่านใดมองหารถราคาย่อมเยาไว้ใช้งานคันนี้ก็น่าสนใจคันนะครับ เครื่องแรงช่วงล่างนิ่มนวลแน่นอนครับ Honda Accord สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ภายในยังสะอาดนะครับ สภาพดี เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ ของเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสมีดิฟฟี่ด้วย กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เบาะไม่ขาดทั้งหน้าทั้งหลังเลยทีเดียว เครื่อง วีเทค ห้องเครื่องสวย รูน็อตยังกลมครับ ไม่มีรอยชน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ราคาสุดคุ้ม สนใจใส่ตรงเข้าไปได้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ